Lobster ผมมา ไม่ดู อู้โห แกะไม่เป็น เอาแกะยังไงนี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ทำเมี่ยงปลา อืม อือหืออร่อยมาก โอเค ตาโก้ อืม อืม โอ้ ไม่ได้เห็นอันนี้เลย อือหือ ก็มีอีก โอ้ อืม อืม ตังก็มามา
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
ว้าว น้ำจิ้มเผ็ดไหมลูก โอ้ มัน ว้าว เอา
ว้าว
เอาน้ำจิ้มราด โอ้ my god
หิว แม่แบ่งนี่
อ้าว
แม่แบ่ง อืม อือฮึ อยากชิมไหม
ให้หนู
อืม เห็นอันนี้ไหม อืม อือฮึอือฮึ หิว วันนี้ ฮัลโหล ขอโทษ โอเค <coughs> ระวังกล้องเนาะ เอา มีกล้องไหม อุ้ยฮัลโหล อืมอ่ะ Das können wir dann löschen, das gefällt mir nicht. Ich don't like. Mhm. Mhm. โอ้ยเหมือนแม่เห็นไหม บายบายทุกคน.